สวัสดีครับ ผมโดมปกรณ์ลำนะครับ ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยฮะในการตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์อาหารเสริมนะครับ หลายท่านคงสงสัยครับว่าเพราะอะไรผมถึงเลือกที่จะร่วมเป็นพรีเซนเตอร์กับบริษัท The Icon Group นะครับในการที่มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็ต้องศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณพอล CEO ของบริษัท The Icon Group เนี่ยต้องเรียกว่ามีประสบการณ์แบบคร่ำหวอด แล้วก็โชกโชนมากๆเลยกับการทำการตลาดออนไลน์ จนตอนนี้เป็นแบรนด์ลำดับหนึ่งแล้วนะครับในการขายออนไลน์ ปีที่แล้ว 500 ล้านบาทกับยอดขายถล่มทลายเลย ที่สำคัญเนี่ยบูมกูต้าช็อตแบรนด์เดียวเนี่ยทำยอดขายไปกว่า 200 ล้านบาท ผมว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการการันตีแน่นอนแล้วว่าสินค้าเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง มีคุณภาพ มีการบริหารงานที่โปร่งใส มีวิสัยทัศน์ ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนนะครับ ผมว่า The Icon Group เนี่ยณวันนี้เนี่ยมีความพร้อมที่จะ support คุณนะครับ ทุกรูปแบบเลยมาเริ่มต้นกับเรานะครับแล้วเจอกันครับ